เวฟร้อยปีสองพันห้านะครับ วงล้อสีลวด วงล้อแดง ของ เอ็ม เอส อิตาลี รูป รูปทรงสวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้ แต่งก็ดูสวยงามดี
ใส่กับจอเลยไง
คันต่อไปนะครับ เออ ดูเจ๊
ไอ้ที่แบบว่ามันไม่มีใครมีอ่ะยกเครื่องคาบูอ่ะ
นั่นแหละ
แต่ผมไม่กล้านะ
หลอดเพลิงหลอดเพลิงไม่มีครับคันนี้
ผมไม่กล้าว่า
ว่าเธออันแยกเมก่อนนี้
ทำนิดเดียวเองผมไม่ได้ทำเยอะ
ไอ้แยกซีซีบายแยกเม
วันนี้จะมารีวิวรถ
ครับนี่คือ Supercub ปีสองพันสิบแปดถึงสิบเก้านะครับ
ห้าร้อยหนึ่ง
ส่วนอาร์มก็ เอ็ม เอส อิตาลี ท่อนะครับ
ไอ้งงสีเหลือง
แดงสายสี่โอ้ หมดง่ายเลย นี่นะครับที่จับ
สักไปแล้ว
เหล็กจับท่อนะครับ ราถือโอเจเดเจ
มันกัดเองเลยเหรอ
โอ้แน่นอนจริง ส่วนขายโอ้ยคันเบรกคันเย็บเบรกเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
โย
อะไรนี่ติดเอาออกด้วยไปนี่อะไรติดมานี่
เดี๋ยวท่อสลองท่อท่อเป็นปลา
อ๋อป้องกันท่อตลอดก็คิดว่าติดมาผมเกือบเอาออก ส่วนขุมพลัง
จอนใส่หดเตะ
ส่วนขุมพลังอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องของ เวฟร้อยหรือเปล่า ไง
เวฟหนึ่งร้อย
เวฟหนึ่งร้อยถ้วน ส่วนคาบูก็ ของเอ้ยทำอ่าคาบูเอ็นโปรเจ้าของยังจำได้ครับ อืม คาบูเอ็นโปร หัวฉีดอยู่ดีๆทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
มันขับไม่สนุก
อ่านะครับเพราะว่าต้องการ ความแรงนะครับต้องการความแรงเพิ่มขึ้น ส่วนคอยก็ โอ้เพิ่มความแรงได้นี่คอยตัวนี้ อ่าเดะปุยได้เคยความแรงนะ
อืม
เออเอาไว้ปรับครับนี่
เนี่ย
ปรับไฟแรง
ปรับได้เลยนะครับ
ปรับไฟแรงไป
หมุนเข้านี่ไฟแรงทันที โอ้โห ทำได้ไงครับเนี่ย ลูกสูบอ๋อลูกห้าสาม
ห้าสามชัก
นี่นะครับ เกณฑ์ชักนะครับชักเท่าไหร่
ชักหนึ่ง
เออชักสามไม่เจียงจะกูตอบมุมเรา ชักสามนะครับ หัวฉีดเจ้าของไม่ชอบถอดทิ้ง ขายทิ้งเลยขายเท่าไหร่ สามร้อย อ๋อขายสองพันครับทั้งเครื่องทั้งปั๊มทั้งหัวฉีดเลย
ทั้งคันครับ
ใครสนใจติดต่อได้นะครับเครื่องหรือลูกเฮย อ๋อขายไปแล้วนะครับขออภัย
จะโตมามัดไหน
เป็นไร อ๋อ อย่าตังมา โอ้ไอ้หนุ่มเอาตังมาให้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงรีวิวรถแปลกก่อนหัวฉีดอยู่ดีๆเอาออก สไงวันนั้นเวฟร้อย ไม่มีหัวฉีดแต่ใส่หัวฉีดนั่น เราจอน สลับกันนะครับ
เพื่อบ้านเราจ้ะ
มาเลย
ไม่มีหัวฉีดใส่หัวฉีด
ใส่ได้เดี๋ยวรถร้อยสิบไอมันอะ
ถ้าเปลือง
คนไม่มีหัวฉีดก็พยายามหาหัวฉีดมาใส่นะครับ
เปลืองชี
สำหรับพวกที่มีแล้วก็พยายามเอาหัวฉีดออก
คาบูที่ว่า
ตามสเต็ปตาม
ไอ้เธอเป็น
แล้วแต่ชอบนะครับ รถแปลกวันนี้ว้าแต่งสวยงามวะโซ่สีส้ม
ไม่ไม่มีเครื่องเลยครับ
อันนี้แสดงดึงโชคป่ะตัวนี้นี่อะไรนี่ สเต็ปไฟสูงไฟต่ำอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ขี้เกียจก้มมานะนี่
ไปสาม
ว่าเมื่อไหร่บ้านไฟสูงไฟต่ำ
ปัตราเป็นบานได้หมูตราเป็น
คนไม่เกิดจริงๆคิดไม่ออก
อืมทำได้ไง
ทำไม่ได้
ส่วนสลักลูกสูบ ว่านี่นะ <laughs> ลูกปืนสลักก็ไว้ตรงนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ เปละแล้วมันได้ทุกน้องเครื่องมือนี่
อ๋อ ไอไออยู่ในเครื่องมันพิษเขาใส่พิษเขาให้ใส่แบบนี้
เออ
ดุมกินเลิกเยอะ
อันไหนนุสโรยไหนฮะ นุสโรย
มันจะรู้ว่า
อ๋อเอ็มกีติดบอลสนามนู้นสิ
เฮ้ย
เออเคยเนี่ยจ้ะ
เคยมา
เออ แสดงแต่ไปจำบ้าน
เดิมเรื่องรอสมัยไปเดิมมันนี่สองสี่เก้าอ่ะ คุณเอ้ยนี่
เกิดตื้นเลยนะ
อันนี้ได้ครับ
เอาไอ้อะเกิดไปเจียง
เช็คระบบไฟนะครับคันนี้ทำไมถึงต้องเช็คระบบไฟ
สองสี่เก้า
ไฟหน้าไม่มี
เพราะว่า
ไฟมันแรงกว่ารถ
เครื่อง อีกอย่าง ตัวถังอีกอย่างตัวถังคือมาพร้อมกับสายนะครับสายของ Supercub ตัวใหม่ ส่วนเครื่องก็เป็นเวฟร้อยเก่านะครับต้อง เลยมีการตัดต่อใหม่นะครับ เพราะว่าขับแบบไฟหน้าไม่มี
Action
มาหลายวันแล้ว
มีรายวันปีรายเค
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่รับชม